นี่คือหนึ่งในบริษัทเยอรมันที่เปลี่ยนการก่ออิฐแบบดั้งเดิมไปตลอดกาลแทนที่พวกเขาจะผสมปูนเพื่อก่ออิฐแต่ครั้งนี้เขาใช้ทรายกับปูนด้วยแผ่นบางๆแผ่นเดียวที่เรียกว่า Massive Mortar Pad วงการก่อสร้างนั้นมีสะเทือนแน่นอนครับปกติการผสมปูนเป็นเรื่องที่ยุ่งยากต้องตวงทรายเติม cement เติมน้ำกะส่วนผสมเอาเองแล้วก็หวังว่ามันจะได้เนื้อออกมาพอดีแต่พอมีนวัตกรรมใหม่นี้ครับทำให้พวกเขาตัดขั้นตอนนั้นทั้งหมดไปเลยช่างมีหน้าที่แค่วาง mortar pad ลงบนแนวก่อแล้วก็ฉีดน้ำให้ชุ่มภายในไม่กี่วินาทีครับแผ่นนั้นจะกลายเป็นปูนพร้อมใช้งานแบบผสมสมบูรณ์แต่ละแผ่นจะถูกคำนวณด้วยส่วนผสมไว้ล่วงหน้าอย่างแม่นยำทำให้รอยต่อทุกชั้นออกมาเท่ากันสะอาดเรียบเนียนไม่มีเศษปูนไม่มีของเหลือไม่มีการเดาส่วนผสมอีกต่อไปครับและที่สำคัญไม่ต้องมีถังผสมไม่ต้องมีฝุ่นไม่ต้องล้างเครื่องมือและมันทำให้เขาไม่เหนื่อยมากมีแต่ความเร็วและความแม่นยำซึ่งเหมาะสุดๆสำหรับงานก่ออิฐบล็อกในไซส์เล็กๆที่ต้องแข่งกับเวลาและแผ่นพวกนี้ยังเบาขนส่งง่ายหมดปัญหาไซต์งานเลอะเทอะได้เลยซึ่ง mortar pad นี้แผ่นปูนแปลกใหม่ที่จะเปลี่ยนวงการก่อสร้างแต่ตอนนี้ต้องขอขอบคุณ futuretech นะครับศูนย์รวมอุปกรณ์เฟอร์นิเจอร์ fitting มากกว่า 8,000 รายการที่สนับสนุนช่อง maxmuffin ทำให้เราได้มาเล่านวัตกรรมเจ๋งๆแบบนี้ให้เพื่อนๆฟังครับ